สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ
อ่ะแน่นอนฮะ
กับสถานีวิทยุกระจายเสียง
ไม่ใช่ นี่จะไปเดอะช็อคอย่างเดียวเลย
จะ
โอ้
เฮ้ยผมพูดถึงจอสอร้อย
จอสอ๋อโอเคโอเคโอเค
สถานีอยู่ข้างๆบ้านผมนะ
เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห จอสร้อย
จอสอร้อยมีตึกจอสอร้อย
ตึกจอสร้อย
แต่ไม่รู้กระจายที่ตึกนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกตึกปลอม เอาไว้เอาไว้ฟอกเงิน
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่
วันนี้ก็มารีวิวอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
อ่าวันนี้เป็นหูฟังนะครับจากค่าย Harman Kardon
โซโหอีกแล้วเหรอ
โซโห
นี่เรา
ทำไมมันมีหลายโซโหจังใช่ไหมคือจริงๆมันเป็นรุ่นโซโหมันจะมีที่เราเคยรีวิวแบบโซโห
เรารีวิวไปสองโซโหแล้วพี่ใช่
โซโหทูโซโห Wireless อันนี้เป็น SOHO ทูเหมือนกันแต่มีอีกสองคำคือ
อ่า
เอ็น ซี
เดี๋ยว
เอ็น ซี ไม่ใช่นิวยอร์กนะ
Noise Cancelling ใช่ไหมนะโอ้
ถูกต้อง ไก่เล่นมุกนิวยอร์กอ่ะ
ย อะไรไว้ทันไว้ทันนิวยอร์กเอ็น
อ่าเอ็น ซี
วาย สิ
อ่าใช่ใช่ เอ็น ซี เอ็น ซี คือ noise cancelling
อ่าฮะ
คือตัวนี้เป็น in ear ตัวของตัวใหม่ของทาง Harman Kardon
เพิ่งออก เรียกว่าเพิ่งออกแหละ
ถูกต้องจริงๆออกมาสามชาติแล้วมั้ง
ไม่ใช่
แล้วเพิ่งขาย
จริงเหรอ
เพิ่งออกเพิ่งออก
เพิ่งออกดิ
เออก็ตัวตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น in-ear
แน่นอนแหละฮะกล่องแค่นี้ก็ต้อง in-ear
นะตามหน้ากล่องเลยนี่แล้วในในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวถ้าคุณผู้ชมสังเกตมันจะมีตัวแท่นๆตรงเนี้ย
มันคือ
คือตัว
noise cancelling นะตัวตัดเหรอ
ไม่หรอกเป็นเป็นกล่องเก็บลูกอม
ไม่ใช่
ติดมาเผื่อเวลาใครฟังเพลงแล้ว
เออ
อยากจะอมไง
เอาที่พี่สบายใจเลย
นะฮะก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นี่นี่นี่ตัวนี้
เครื่องบินบนเครื่องบินก็
หายากมาก
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแถม คือ SOHO ทู เอ็นซีนะฮะ
โซโหมาอ่ะแกะเลยไหม
ก็เป็น in-ear แกะเลย
จะแกะเลยเหรอ
ไม่เอา
ผมมีตัว demo นี่ผมฉีกมาแล้วนี่
มี demo แล้ว อันนี้เราเอาเป็นพ็อปเลย
นี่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 ตัวนี้
โอ้โห
นะฮะดูลักษณะท่าทางหน้าตา
โอ้โห สาย สายมันเส้นหนามากเลย ดูแบบ ดูไว้ใจได้นะ
ถูกต้อง ไอ้เส้นนานๆอย่างนี้แหละเปาะนักเฮ้ยไปดึงทำไมเรา
เฮ้ย เอาแล้วมันอะไรอะพี่
มันเป็นสายเสียบไปนี่ไง noise cancelling คือตัว
อ๋อ
คืออธิบายคุณผู้ชมก่อนนะครับหูฟังที่มี noise cancelling เนี่ยมันจะต้องใช้มันจำเป็นต้องใช้ตัว แบตเตอรี่
ครับ
แบตเตอรี่ซึ่ง มันจะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์
อ่าฮะ
ถูกไหมอย่างอย่างที่เราคุ้นคุ้นหูก็จะมี
ครับ
Bose ที่เป็น in-ear
อ่าโบ๊ทก็เป็นแบบนี้นะ เป็นเป็นติ่งติ่งเหมือนกันเนี่ยแหละ
ถูกต้องถูกต้องเพียงแต่ว่าของเขาของเขาเนี่ยจะไม่มีตัวแจ็คแยกให้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพื่ออะไรแจ็คแยก
อืม
จริงๆอ่ะ จริงๆบอกว่าทำให้เราสามารถเปลี่ยนสายได้คือสมมติว่าใครใครมีบลูทูธเราก็ไปเสียบกับบลูทูธก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เป็น noise cancelling
เป็นบลูทูธ receiver ได้นะได้ได้ได้
อ่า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 แล้วก็เผื่อสายยาวๆไงแบบว่านั่งไกล
อ่าแล้วก็ไอตัวจุกเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะตัวหูฟังมันจะเป็นลักษณะ in-ear
ๆ อือฮึ
แล้วก็ ทำมุมไอตัวก้านเนี่ยจะทำมุมประมาณยังยังนิดนึงประมาณสี่สิบห้าองศา
อ๋อ เหมือนล็อกหู
ถูกต้องแล้วก็ไอตรงเนี้ย เรียกว่าเทคโนโลยี FreeBit
ฮะ
ของ Harman Kardon คือ FreeBit
คืออะไรฮะ
เป็นในตัวล็อก
คือโหลดบิตฟรี
ไม่ใช่ ตัวล็อกหูอย่างเงี้ย
อ๋อล็อกไว้
อ่าเรียกเทคโนโลยี FreeBit
มันมันถอดได้ด้วยไงนี่ไงฮะนี่คือแบบไม่ไม่ได้ใส่ก็เป็นนี้เลย
ถอดได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่ง
อ๋อเออมันดีแฮะ
คือจริงๆซึ่งเขาไอตัวเนี้ยก็มีมีสามขนาดเหมือนกันเหมือนกันนะเล็กกลางใหญ่เหมือนกับจุก
ก็ใช่ต้องมีเพราะว่าหูคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วฮะ
แล้วก็ตัวหูเนี่ยเขาจะมีอ่าอย่างอย่างอย่างกล้องมาซูมกับจับใกล้ๆนะฮะก็จะมีคำว่า เอ็ม อาร์ ก็คือ R ก็คือขวา M ก็คือขนาด
อ๋อไอผมก็กำลังนึกอยู่
อืม
เอ็ม แอล คืออะไรวะ
อ่า
<laughs> พี่เฉลยพอดี
ไม่เพื่อเพื่อเพื่อเผื่อที่เราแบบบางคนแบบเวลาใส่เวลาถูกต้อง
สับสนเนี่ย ก็ยัดอยู่นั่นแหละเออทำไมไม่เข้าสักที
แล้วแล้วสัง แล้วสังเกตนะอย่างสมมติด้านขวา คือด้านขวาเวลาใส่ มันต้องใส่ด้านนี้สิ เมื่อกี้ใส่กับข้างเวลาใส่ปุ๊บมันจะงงงๆมาอย่างเงี้ยทำมุมกับหูแล้วพอดี
โจ อ๋อ
เนี่ยฮะ แต่ที่ผมใส่ไม่พอดีจะยังไม่ได้ใส่จุก
มันก็จะล็อกพอดีแหละฮะ
ถูกต้องถูกต้องเขาจะเรียกว่าเทคโนโลยี
เรียกว่า
FreeBit ซึ่งซึ่ง
ช่วงนี้กำลังมาแรงนะไอ้เทคโนโลยีแบบเนี้ยแบบ
มันทำให้กระชับหูนะ
เออเพราะมันใส่แบบมันไม่ต้องกลัวหลุดไงฮะบางคนหู
อืม ใช่
คือถ้าหูบางคนเนี่ยมีจุกซ้ายที่พอดีเนี่ยก็โชคดีไปไม่มีปัญหาเรื่องหลุดอยู่แล้วแต่ถ้ามันเหลือนิดนึงหรือว่ามันคับไปนิดนึงเนี่ย
ใช่ ใช่ คือโชคร้าย
ไอ้นี่ช่วยได้ช่วยได้อย่างมหาศาลมาก
ถูกต้องแล้วเวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันก็ไม่ทำอันตรายกับหูเรานะฮะมันก็ไม่ระคายเคือง
สุดๆไม่ฮะมันแค่ล็อกเอง
ใช่ แค่ล็อก มันก็จะไม่หลุด
ดีเลยแหละ
อ่า ทาง Harman Kardon เนี่ยเขาเรียกว่า FreeBit
ฟรีบิด
ถูกต้องไม่ใช่ไม่ใช่โหลดบิตฟรีนะ
ฟรีบิด ไม่ใช่
ไม่
ก็มันเป็นเทคโนโลยีของใครของมันแหละฮะแต่ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันก็จะแตกต่างตามองศาที่เขาออกแบบมา
<laughs> อ่ะ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ in-ear ดูดูการออกแบบไง สวยงามนะ คือ Harman เนี่ยเขาจะเก่งเขาจะเก่งเลยว่าเขาจะเก่งว่ามันเป็นดีไซน์ที่เรียบหรู
นั่นหนา เรียบหรูแล้วก็ดูแข็งแรงมากอ่ะ
ออกแนว business นิดนึงอืม
เออดูแบบเนี่ยสายมันดูแบบ หนาแล้วก็แข็งแรงนะแล้วดูปุ่มใหม่
นะ อ่า
อันเบเอฟเลย
คืออย่างคืออย่าง Harman Harman Kardon เนี่ยมันจะมีเขาจะมีรวมอย่าง เอ เค จี อย่างเงี้ย เอ เค จี by Harman เอ๊ะ Harman by เอ
เออ
เค จี
ใช่ครับ เอ เค จี ครับ
ก็คือเขาบอกว่าสินค้าของ Harman Kardon เนี่ยมันจะเป็นแนวพวก business นิดนึง เพราะฉะนั้นก็จะออกเรียบๆหน่อยให้ดูแบบ
อืมดูแบบว่าอ่าอ่าอ่าไม่ไม่ไม่ลูกเล่นมาก
ภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่เวลาใช้งาน อ่ะ ทีนี้มาถึงเจ้าตัว noise cancelling บ้าง ตัว noise cancelling ตัวเนี้ยถอดไม่ได้นะคุณผู้ชม มันจะติดอยู่กับ
เออถอดได้แค่สายนี้นะ
สายนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะสังเกตมันจะมีช่อง micro ยู เอส บี
ก็ไว้ชาร์จสิอ่า
ถูกต้อง ทำไมต้องเป็น micro ยู เอส บี รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ปัจจุบันเนี่ย micro ยู เอส บี เนี่ยมันใช้กับพวกสมาร์ทโฟนกันซะเยอะ
อ๋อก็ไม่ต้องไปหาสายอะไรเผื่อเผื่อเรือสายไปก็เอาสายชาร์จโทรศัพท์อ๋อ
ถูกต้อง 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 อันนี้เขาคิดไว้ให้แล้ว คือให้ให้มันง่ายกับชีวิตเรามากที่สุดอะ
เยี่ยม ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคน
ถูก ซึ่งชาร์จครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเครื่องนี้มันมันจะต้องมันจะมีแบตเตอรี่ในตัวเป็นลิเธียม
อ่าฮะ
ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณฟังได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง ยาวยาวคือ
สี่
noise cancelling ถูก
สี่สิบชั่วโมง ฟังกันหูหนวกเลยนะฮะ
ใช่ อันนี้คือการเปิดระบบ noise cancelling นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้
โอ้
มันก็จะไม่
ก็ฟังแล้วไม่มีแบตหมดอยู่แล้วครับก็บายพาสไปฟังฟังสัญญาณได้ไปเลย
ถูกต้องไม่ได้เกี่ยวกัน อ่า ใช่ ทีนี้เขาบอกเขาบอกออกแบบมาว่า
เยี่ยม
เวลาเราฟังที่สาธารณะอย่างบนถนน บนสถานที่ต่างๆเสียงมันรบกวนเยอะไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยได้
อ่าอ่า ใช่ครับ
อืม แต่คือต้องเลือกนิดนึงนะคุณผู้ชม
อืม
อย่าไปฟังบนสี่แยกไฟแดงอะไรอย่างนี้นะอันตราย
โอ้ไม่ดีปั่นจักรยานนี้อย่าไปกันเสียงเกินหันไปไอ้ที่โดนสอยแล้วไม่ดี
เอออันตรายดิ ถูกต้อง
ก็ก็แบบ
มีประสบการณ์ใช่ไหม
ไม่คือนั่งนั่งนั่งในที่สาธารณะแล้วเสียงดังก็ใช้ได้
อ่า ครับนี่ตัวไมค์
โอ้โห บักเอฟอะบอกเลยบักเอฟ
นี่นี่นี่ไมค์ไมค์ไมค์ก็จะเป็น universal
ครับตุ่มปุ่มเดียวใช้ได้ทั่วไทย
ใช่ปุ่มเดียว ถูกต้องนะฮะด้านหลังก็จะมีคำว่า Harman Kardon
อืม
ไอช่องด้านหลังที่เป็นวงกลมเนี่ยคือไมโครโฟนนะ
อ่าก็ต้องต้องมีปุ่มต้องมีตัวรับสิฮะถึงจะพูดได้
อ่าไมโครโฟน ถูกต้อง ไมค์เนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาอ่าไม่ใช่อยู่ด้านขวาอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้าย
อยู่ด้านซ้ายส่วนใหญ่อยู่ด้านซ้าย
นะฮะแล้วก็จะมีตัวกิ๊บหนีบผ้ามาให้
จิ๊บหนีบผม
ฮะหนีบผ้า
พี่ต้องบอกว่า <laughs> เออพี่
หนีบเสื้อ เพื่อไม่ให้ตีกันใส่ไม่ให้รุงรังเวลาเดิน
โอ้โห เล่นมุกกับพี่ไม่เคยสำเร็จเลย
<laughs> นะฮะแล้วก็จะให้ตัวสายสายคุณผู้ชมสังเกตนะจะมี ดูมันสามขานะสามหัว
ก็เป็นเป็นไมค์ไงเป็นไมค์เป็นเป็นเป็นปุ่ม control ฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นะฮะแล้วก็เอามาใช้ประกอบแยกร่างกัน
ต้องมี ได้
อ่าในชุดก็จะมีตัวจุกมาให้เปลี่ยน นะเล็กกลางใหญ่
ก็เล็กกลางใหญ่มาตรฐานครับ
ตัว hook FreeBids ก็จะมีเล็กกลางใหญ่เหมือนกัน
ฟรีบิดเล็กกลางใหญ่เหมือนกัน
แต่จะให้มาแค่ไซส์ละข้าง นะ
เขาจะไม่ซื้อก็เพราะพี่เนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> ไซส์ละคงไม่ละข้างเลยเหรอ
มันไม่มีอะไรมาครบนะโอ้แล้วดูแล้วดูนี่
ไม่มีหรอก อันนี้ก็ยาแล้ว
แล้วดูนี่เส้นเขาเส้นแน่นหนาแล้วยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะ
ใช่กระชากก็ไม่ฉากไม่ขาดใช่ไหมครับพี่
ขาดครับ จะไปกระชากทำแมวอะไรครับหูฟังเขาไม่ได้ออกแบบมาให้กระชากเล่นครับต่อต่อ
<laughs> ว่า โอเคต่อสาระ
มามาที่ตัวหูฟังตัวหูฟังเนี่ยเขาว่าอย่างที่บอกมาพร้อมกับระบบ noise cancelling ซึ่งก็
นะ
ชาร์จถึงจะใช้งานได้แต่ถ้าไม่ชาร์จแล้วไม่เปิดระบบก็ฟังได้ปกตินะ
ฟังได้ปกติเลย
คือไม่ใช่ว่ามันฟังไม่ได้อ่าเราพูดถึงเรื่อง noise cancelling กันนิดนึง noise cancelling เนี่ยมันเรียกว่าเป็นระบบใช้คลื่นความถี่นะหักล้างความถี่ถูกไหมทำไมทำให้เสียงเงียบขึ้นสงัดขึ้น
เราไปหักล้างกัน ใช่ฮะ
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมมันจะเงียบจนไม่ได้ยินนะ
ไม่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 
ต้องอธิบายก่อนนะ
มัน
บางบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดแล้วยังได้ยินเสียงอยู่ได้ยินแต่ถูกแล้วครับคุณผู้ชม
มันจะตัดเสียงย่าน
เว้นแต่ว่าเราเปิดเพลงฟังนั่นแหละจะไม่ได้ยินเสียงแต่ใน
อืมอืมมันจะตัดเสียงพวกเนี่ยพวกแอร์ฮะตัดย่านพวกเนี้ยฮะแต่ถ้าเป็นเสียงพูดมันยังเป็นเสียงอยู่ในย่านระดับระดับที่มันไม่มันมันตีไปรบกวนไม่ได้มันไม่ฉลาดขนาดนั้นอ่ะ
อ่า ถูก ครับ ใช่ ทีนี้มันต่างกับหูฟังปกติยังไงในเมื่อในเมื่อในเมื่อมันไม่ได้ตัดเสียงหมดคือผมไม่บอกอย่างนี้ปกติหูฟังเนี่ยเวลาเราใส่ in-ear แล้วเปิดเพลง
อืม
เราจะต้องเปิดดังนิดนึง
ใช่
เสียงรอบรอบข้างถึงจะไม่ได้ยินแต่ถ้าเรามีระบบ
ครับผม
noise cancelling เนี่ย
ช่วยได้เยอะมาก
ใช่แล้วเปิดนิดเดียวปุ๊บเสียงก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
ใช่ครับแล้วมันแล้วมัน
อ่าตรงนี้มันช่วยได้
noise cancelling แล้วมันเป็น in-ear ต่างหาก
ถูกต้อง
คือถ้ายังได้ยินเสียงข้างนอกอีกนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ถูกต้อง
<laughs> โอ้
แล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าผมเคยเจออย่างนี้เหมือนกัน
ยังไง
ใช้ noise cancelling
ครับ
ไปเจาะหน้าพัดลมทำไมมีเสียงลมครับ อย่างที่ผมบอกมันเป็นการคลื่นหักล้างความถี่นะเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ได้หมายความว่าเราไปเป่าพัดลมแล้วไม่ได้ยินเสียงนะ
ต้องมาทำไมอะ
ไม่รู้คือคือไม่หลายคนสงสัยไงหลายคนใส่อาจจะใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่อะไรเงี้ยผมเข้าใจแหละ
อ๋อ อุ้ยไม่ได้นะไม่ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นครับมันลมมันตี
เออทำไมไม่ได้ยินเสียงลม อืมมันไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
มันตีเข้ามาในหูเราอ่ะมันมันมันไม่สามารถที่ไปตัดหักล้างได้ทันแน่นอนอยู่แล้วฮะ
ถูก ถูกถูกอันนี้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 ต้อง
มันเป็นเรื่อง
make sense นิดนึง
อ่า
คือมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าต้องอธิบายให้ฟังหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าจะเงียบ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดเข้าใจผิดไป
อืมถ้ามันเงียบถ้ามันเงียบขนาดนั้นผมว่าหูหนวก
เออมันไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันต้องเป็นไอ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 ที่เขาใส่เฮลิคอปเตอร์ไอแบบที่มันแบบ
คือจะอ่า
แบบงานก่อสร้างอ่ะ
ผมไม่เคยขึ้น
อันใหญ่ๆแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยต้องระดับนั้นแล้วแหละฮะถึงจะเอาอยู่ก็มาลองฟังกันดีกว่า
อืม อ่าโอเค โอเคจัดมาลองเลย
ผมก่อนเลยพี่ลองมาแล้วผมรู้ผมยังไม่ได้ลอง
ลองแล้วผมเอาไป burn เองกับมือ
โอ้โหสุดยอดไปเลย เฮ้ยพี่
ครับ
อันดับแรกใส่กระชับมากครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ noise cancelling เนี่ย
ลองดูสิแล้วลองแล้วลองถอด hook ดูสิ FreeBuds อ่ะ
พอพอพอเปิดปุ๊บเนี่ยเหมือนเสียงมันพอมันเงียบข้างนอกเงียบลงเนี่ยมันได้ยินดังขึ้นอีกอีกอีกเหมือนอีกเหมือนเหมือนเพิ่ม
อือฮึ
volume เลยนะ
อืม
อ๋อนี่คือจุดดีเวลาเราใช้ก็คือเราไม่ต้องเปิดเสียงดังมากแล้วก็
ถูก ถูกต้อง แล้วแล้วแล้วโทนเสียงเป็นไงคือ Harman Harman ตัวนี้นะเดี๋ยวผมขอฟังก่อนดีกว่า
อ่ะได้
ค่อยอธิบายแต่จริงๆก็ฟัง
เดี๋ยวเรามา <laughs> ฟังจนเบื่อแล้ว
ฟังจนไม่รู้จะฟัง เป็นไงฮะตัวนี้เสียง
เอาจุดเด่นแรกของมันเลยนะฮะฟังง่ายมาก
อ่า ฟังง่ายมากใช่แค่เสียบปุ๊บก็กดก็เล่นได้แล้วฮะ
คือ คือ ไม่ใช่
มันไม่ต้องไปปรับจูน
ไม่ใช่ คือเสียงแบบนี้เนี่ยจะบอกว่ามันฟังเพลงได้หลากหลายมันจิ้มไปปุ๊บก็เอ้ยเราเลือกเพลงแบบนี้มันฟังมันก็โอเคมันตอบสนองเราได้มันไม่มันไม่ได้มีย่านที่โดดเด่นไปแบบว่า
อืม
คุณแหลมมันเหมาะกับเพลงแนวนี้โดยเฉพาะอะไรแบบนี้ค่อนข้างฟังเพลงได้หลากหลายออกกลางๆเสียงกลางก็นุ่มนวลชวนฟัง
อ่า เอากลางกลาง กลางกลาง เสียงแฟตเสียงแฟต
อ่าแล้วเบสเนี่ยเบสนี่ไม่ธรรมดานะไม่ไม่ได้กระแทกทันนะแต่ลงได้ลึก
มันจะออกทางแฟตแฟต อือ ครับ
และแหลมก็ไม่บาดหูเลย
เพราะจริงๆจริงๆตัวนี้เนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นรู้ป่ะตัวนี้มันเป็น driver แบบ dynamic
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะไม่คมเกินไปแล้วมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่แบบชัดเกินไป
มันไม่คมอยู่แล้ว dynamic ถ้าให้ มันให้ความลื่นไหลที่ดูเป็นธรรมชาติอ่าฟังง่ายฟังเนียนหูว่าเอางี้ดีกว่า
ถูกต้องถูกต้องอ่า ถูกต้อง
ฟังเนียนหูฟังได้หลากหลายแนว
แล้วแล้วแล้วแนวแนวเพลงของ Harman เนี่ยคือนอกจากแหลมมันจะเคลียร์สะอาดแล้วนะ
อือฮึ
มันยังเขาเรียกว่ายังไงอะมันยังมีความที่แฟตให้เสียงที่แฟตอยู่พอสมควรคือมันยังมันมันยังมีอะไรที่มันติดอยู่ color นิดหน่อยมันไม่ถึงกับว่าแฟตจนแบบเป็นมอนิเตอร์ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่ามันไม่ได้ปรุงแต่งจนเวอร์
อืม ใช่ใช่มันเรียกว่า
คือเบสเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ impact จนแบบล้น
เพิ่มมาอย่างพอดีอ่ะเพิ่มมาอย่างพอดี
แหลมก็ไม่ได้แบบขึ้นแบบจัดอะไรอย่างนั้น
ไม่ไม่มีขอบคมไม่มีบาดหูอ่ะวันนี้ฟังง่ายฟังฟังแบบ
ไม่มีเลย ใช่แล้วเมื่อสักครู่ผมฟังเพลงทอนผมฟังทอนนะ
จะเอาฟังเพลงเลย อืม
ก็คือคนมาซื้อ แล้วก็ทอน
แล้วก็ทอนเงิน
เพลงทอน The Voice The Voice เป็นของอเมริกเป็นของอเมริกา
นะ
The Voice อเมริกา
อ่าอ่าอ่า
นะฮะก็ฟังผ่านแอป Tidal ซึ่งซึ่งไฟล์เพลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคุณภาพคุณภาพเท่ากับ ซี ดีแต่จริงๆไม่ถึงนะใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม ไม่ไม่ไม่ใกล้เคียงเลยใกล้เคียงแต่โอ้แต่ว่า
คือถ้าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงโอเคแหละ
เป็นดีงามมากอะครับ
แต่แต่คุณภาพแต่คุณภาพเนี่ยมันดีกว่า เอ็ม พี สาม แน่นอนก็คือจะ
<laughs> โอ้ดีกว่าเยอะ
มันใช้ reference อย่างเงี้ยได้
ได้ได้ถือถือว่าโอเคนะถือว่าใช้เป็น
นะฮะ อ่ะผมจะเล่าต่อ
reference ได้
เสียงกีตาร์เมื่อกี้มันฟังชัดมากเลยนะเออแล้วมันกลิ้ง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 เอ
ชาร์จ ก็ dynamic มันดีครับว่ามันต่อเนื่องลื่นไหล
อ มันค่อยๆไต่แล้วเออใช่มันมีความต่อเนื่องลื่นไหลถูกเลยคำเนี้ยระหว่างเสียงกลางกับเสียงร้องเนี่ยขึ้นไปแหลม
อืม ไม่มีขาดห่วงนะแบบว่าเวลาเปล่งเสียงมาก็
ถูก ถูกต้องอันนี้คืออันนี้คือข้อดีของหูฟังรุ่นนี้
ฟังฟังดี
คือคือถามว่าถ้าหูฟังหูฟังเนี่ยบางตัวนะ ถ้ามันไม่มีช่องรอยต่อเนื่องเวลาฟังมันจะขัดใจ
มันจะเหมือนมันไม่ได้มันไม่ได้หายไปเลยนะ
มันอั้น มันอั้น
มันไม่ได้หายไปเลยมันแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ลื่นไหลนุ่มนุ่มนวลเท่านี้อะไรอย่างงี้ฮะ
อืม ถูกต้อง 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 ซึ่งตัวเนี้ยให้ได้ แถมมาแถมมากับระบบ
ดีเลย
noise cancelling ด้วยนะ
เฮ้ย noise cancelling นี่ผมชอบมากเลยนะคือบางคนเนี่ยบางคนจะเข้าใจผิดบอกว่าฟัง
อืม
in-ear หูเสียฟัง earbud ดีกว่าจริงไม่ใช่
เสียทั้งคู่
earbud ไม่ไม่ in-ear เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วกันเสียงภายนอกเนี่ยเราใช้
เอาไม่ใช่เหรอ อ่ะ
volume ที่เบากว่าความรู้สึกเราก็จะพอละแต่เวลาเราใส่
ครับ ครับ อืม
earbud เนี่ยพอเสียงข้างนอกดังเราก็ไปเร่งมันอีก
ครับ
ทั้งๆที่มันหูเราเนี่ยมันมันมันได้ยินดังแต่ว่าความรู้สึกเรามันเบาไง
อ่า
เท่ากับเราก็ต้องฟัง volume ดังไปตลอดตลอด
อันอันนี้มันอันนี้มันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนมากกว่าคืออย่างผมอย่างผมนะผมจะชอบ
เออผมว่า
earbud มากกว่า in-ear อ่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบชอบเรียกชอบฟังเสียงรอบข้างมากกว่า
อ๋อ อ่าอ่าแต่ต้องต้องห้ามเปิดดังแข่งนะหูจะเสียเอาอ่าอย่างพี่แพทใช้อะถูกต้องแต่ถ้าใครใครบอกว่าใช้
คือ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
earbud ดีกว่าโดยการเปิดเสียงแข่งกับไอ้ข้างนอกเนี่ยไม่ไม่แนะนำเลย
อืม โอ้โห นี่อันตรายมากนะ
อันตรายมากครับ
ข้างนอกก็เสียงก็ได้ยิน
เออแล้วไปเปิด
เรา
อัดหูตัวเองอีกโอ้ไม่ค่อยแนะนำ
เออที่สำคัญนะ ขึ้น บี ที เอส อะลงไม่ถูกสถานีนะ บอกไว้ก่อน
<laughs> ผมเจอประจำเลยผมไม่ไม่ต้องฟังถ่ายฟังคิดอะไรเพลินๆแม่งเข้าผิดสถานี
เออ
ก็สรุปโดยรวมเลยดีกว่า
ครับ มันจะเป็นคือหูฟัง Harman Kardon Soho Soho ทู เอ็นซีโหชื่อยาวเกิน
เอ็นซี
สรุปแล้วกัน
เป็นหูฟัง in-ear ครับซึ่งมีระบบ
ครับ
noise cancelling ที่ค่อนข้างดีนะตัดเสียงได้ค่อนข้างดีมากทีเดียว
ครับ อ่า ครับครับ
คือแบบด้วยความที่มันเป็น in-ear อยู่แล้วด้วย แล้วก็มี
อืม
noise cancelling แล้วก็ให้เสียงที่ฟังง่ายฟังเพลงได้หลากหลาย
ครับ
จะเมื่อกี้ลองเนี่ยจะร็อกหรือว่าจะไปแนวเพลงร้องอะไรเงี้ยได้เมทัลยังพอได้นะ
อ่า ครบครัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากแบบ
ถูกต้อง
ไม่ขี้เหร่เลยอ่าเพลงเบสเบสยังมียังได้อีกก็คือหลากหลาย
อ่า ถูกต้อง ได้ เบสยังได้อยู่ มันไม่ ไม่ ไม่ถึงกับว่ามันบางจนไม่ได้ยินไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่บางไม่บาง หลากหลายดีหลากหลายดี แล้วก็หน้าตามันก็ดูเป็นอ่าเขาเรียกว่าผู้ใหญ่หน่อยดูดูเรียบหรูพกไปใส่ใส่ไปก็ไม่ดูเวอร์อะไรเงี้ยฮะดูดีดูเรียบ
ครับ อ่า ถูก ถูก แล้วก็อีก อีกเรื่องหนึ่งนะไอ้เรื่องเนี้ยไม่บอกไม่ได้
อะไรอะพี่
ผมว่าคุณไม่ได้สังเกต ตอนที่ใส่เข้าไปเนี่ย หูฟังที่มี noise cancelling เนี่ย มันจะหนัก ตัวนี้เป็นไง
เออเบา
นี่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 เรื่องนี้เรื่องนี้
เออใช่
เรื่องนี้ ไม่พูดไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ได้สังเกต แต่ตัวเนี้ย Harman เนี่ยเขาออกแบบมาแล้ว ให้มีน้ำหนักเบา
เออแล้วมันเอาไอตัวตัดเสียงอยู่ตรงไหนอะ
คุณผู้ชมไปลองดูได้นะฮะตัวเนี้ย นี่ไง นี่ไงประเด็น ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกว่าอีก
เออลืมไปเลย
อีกหนึ่งเรื่องเทคโนโลยีที่ Harman Kardon เขาคิดไว้ก่อนที่จะจบ ถูกไหม หลายคนอ่ะไม่ได้สังเกตตรงจุดนี้
โอ้ ใช่ผมลืมไปเลย
คือจุดเนี้ยเป็นจุดตายเลยนะ คือบางการที่มีไอ้จุดห้อยๆอย่างเงี้ย มันคนมองว่าเถอะทะ
<laughs> อ่า
และและมีน้ำหนักเยอะ คุณผู้ชมไปสามารถไปลองที่ทุกสาขาเลยนะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าท้าให้ลอง
เฮ้ยเบาเบาตัวหูก็เบา
นี่ไง ถึงผมถึงบอกอ่ะอาจจะไม่ได้พูดใช่ไหมเออ
เออลืมนึกไปเลยฮะโอ้โห
ยังไงก็ไปลองกันได้ทุกสาขา
สุดยอดเลยเอาลืมนั่นแหละอุ้ยแนะนำแนะนำตัว
นะครับ Harman
นี้
kardon Soho ทู เอ็น ซี
จอจากกันไปก่อนแล้วกันวันนี้
นะเออวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกับพวกเราคลิปหน้า คลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน gadget มั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นใน gadget มั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน แกดเจ็ตมั่นคง